เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับรายการ lankaboy แล้วก็ในช่วง Boy Review กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวของเล่นนะครับผมในลายก็อตซิลล่ากันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็จะมารีวิวในซีรีส์ของงาน soft vinyl นั่นเองนะครับผมหรือซีรีส์ของ MFS นะครับ Movie Monster Series นะที่ผมได้เคยรีวิวไปนะครับผมนั่นก็คือเจ้านี่นั่นเองนะครับผม Godzilla 1991 ตัวนี้นะครับผมใครที่ยังไม่ดูก็สามารถลองย้อนกลับไปดูได้ในช่องเลยนะครับผมนะก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งจะเป็นตัวที่ 2 แล้วนะครับผมที่ผมจะมารีวิวในช่องผมนะครับผมนั่นก็คือเจ้านี่เลยครับผมแตนแตนนี่ยืนเคียงข้างกันเลยครับผมนี่นะครับก็คือจะเป็นงาน soft vinyl นะครับผม MFS Movie Monster Series นะครับผม Godzilla 1984 หรือ 1985 The Return of Godzilla นั่นเองนะครับ
สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับช่วงสาระเร็วไคจูนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงเจ้า Godzilla 1984 หรือ 1985 นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Godzilla ตัวนี้นะครับผมจะปรากฏตัวในเรื่อง The Return of Godzilla ในปี 1984 ในประเทศญี่ปุ่นและ 1985 ในประเทศอเมริกานะครับตัวนี้จะมีความสูงอยู่ที่ 80 เมตร ยาว 180 เมตร และมีน้ำหนักอยู่ที่ 50,000 เมตริกตันส่วนจุดสังเกตสำคัญเลยนะครับผมของเจ้าตัวนี้ก็คือว่าหน้าตาที่แสนโหดของมันและเสียงคำรามที่เป็นเอกลักษณ์ของมันนั่นเองนะครับโอ้โหเป็นก็อตที่คำรามบอกเลยครับว่าโคตรเท่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นก็อตซิลล่าตัวแรกในยุคเฮเซด้วยนะครับ
ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวนี้ให้ดูกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเก็บตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะ มาเลยครับผมก็ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นงาน soft vinyl เหมือนเดิมตามเคยนะครับผมแล้วก็จริงๆตัวนี้ก็คือเพิ่งออกมาไม่นานนะครับผมเมื่อประมาณต้นปีมกราหรือว่ากุมภาที่ผ่านมานี่เองนะครับตัวนี้ผมฝากเพื่อนหิ้วมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมก็นี่เลยนะครับผมก็อตซิลล่าตัวแรกของยุคเฮเซนั่นเองนะครับผมก็อตซิลล่า1985นะก็จะมีลักษณะ detail ประมาณนี้นะนี่มาพร้อมกับป้าย tag แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นครีบหลังแบบนี้ ซึ่งก็ตัวนี้นะครับผมได้มาในราคาประมาณพันนิดๆได้มั้งนะได้ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะครับถือว่าไม่แพงมากเลยนะตัวนี้ก็ถือว่าดีงานดีอยู่นะแล้วก็นี่คือรายละเอียดตัวงานแบบใกล้ๆนะครับผม นี่โอ้ยหล่นหลุดมือนะครับผมก็จะเห็นได้ว่านะครับผมการออกแบบก็คือจะเป็น Godzilla 1985 1984 เลยนะครับผมจะมีลักษณะประมาณนี้แล้วก็สิ่งที่เด่นชัดที่สุดก็คือเป็นหน้าตาของมันนะครับผม Godzilla 1985 นะเห็นไหมนี่คือหน้าตาของมันนะครับผมก็คือหน้าตาของมันจะมีความโดดเด่นแล้วก็ดุดันมากๆนะครับผมนี่คือจะเป็นดวงตานะดวงตานี่ใสชัดแจ๋วตรงสีมาได้โคตรเข้มแบบตรงสีมาดีมากนะครับก็จะมีเป็นฟันตรงนี้นะแล้วก็มีลิ้นด้วยนะครับแดงๆแบบนี้นี่ข้างหน้านะครับผมตาเหล่ไหมเนี่ยไม่เหล่นะแล้วก็นี่คือละเอียด detail ของตัวงานนะครับผมเป็นงาน soft vinyl นะครับผมทุกชิ้นส่วนเลยนะนี่ก็คือเป็นครีบหลังนะครีบหลังก็มีความเหมือนกับเจ้า Godzilla 1991 ที่เคยรีวิวไปนะครับก็คือมันเป็นก็อตเฮเซนะครับผมครีบหลังก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับนี่คือจะเป็นหาง ประมาณนี้นะครับผมนี่โคตรสวยอะแล้วก็ข้างล่างนะครับมันก็จะเขียนกำกับไว้ด้วยนะครับที่จริงนะเห็นปะ เขียนกำกับว่าไงเนี่ย ก็เขียนว่า โตโฮนะครับผม made in China เว้ยเฮ้ยนี่ตรงนี้ก็เขียนกำกับเอาไว้นะครับนี่หน้าตาของมันนะครับแล้วก็เรามาดูรีบแท็กกันหน่อยดีกว่านะครับผมนี่คือฉากในตำนานนะครับทุกคนฉากก็อตซิลล่าที่อยู่ในเมืองนะครับผมที่หลังจากนี้มันน่าจะเป็นฉากถือรถไฟมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นตาก็อตซิลล่าสีทองตรงนี้นะครับผมโกจิระ1984นะครับทุกคนนี่แล้วก็ข้างหลังครับทุกคนอันนี้ก็อ่านไม่ออกนะครับอ่านออกแค่โกจิระตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างในเป็นไงบ้าง ปึ๊บ มีภาษาอังกฤษไหมเฮ้ยไม่มีเว้ยอ่านไม่ออกนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะก็ของแท้แน่นอนนะครับผมตัวนี้ นี่อะไรเนี่ยมีรูปเป็นรูปของขวัญตรงนี้ด้วยนะครับอะไรก็ไม่รู้นะครับอะไรเนี่ย1,000อะไรไม่รู้นะอ่านไม่ออกนะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม detail ละเอียดคือสวยจัดนะครับทุกคนนี่คือคลิปหลัง ชอบนะผมรู้สึกว่าผมชอบงานที่เป็นก็อตซิลล่าเฮเซอยู่แล้วนะครับผมยิ่งเป็นงานแบบนี้ถือว่าเอามาตั้งโชว์สวยๆงามๆอย่างนี้ก็สวยอยู่แล้วนะครับผมนะแล้วก็นี่อ่ะผมก็จะมาเปรียบเทียบแล้วกันนะสำหรับเจ้า1991ที่เคยรีวิวไปนะครับผมก็ขนาดเนี่ยผมว่ามันก็พอๆกันเลยนะเนี่ยตัวมันก็พอๆกันไม่ได้หนีห่างกันมากนะครับผมขนาดตัวละตัวเนี่ยเห็นไหมก็เท่ากันนี่หว่านะครับผมแต่ว่ามันเป็นคนละปีกันนะนี่แต่ว่าคลิปหลังนี้ผมบอกไปเห็นไหมคือการออกแบบดีไซน์มันน่าจะคล้ายคลึงกันแหละแต่ว่ารูปแบบของครีบมันจะไม่เหมือนกันนะครับนี่คือครีบหลังของ1991แล้วก็1984การจัดวางก็ไม่เหมือนกันเห็นไหมแต่ว่าลักษณะมันจะมีความคล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็นี่ก็คือจะเป็นหน้าตานะครับหน้าตา แต่ว่าผมนะชอบ1991มากกว่านะครับทุกคนนี่1984จะมีประมาณนี้นะ นี่เอามาตั้งเท่ๆสวยๆงามๆนะครับนี่คือตรงหน้าแบบมุมข้างหน้าของมันนะ ก็คล้ายคลึงกันนะไหนขออนุญาตโฟกัสนิดนึงฟึบนี่ คล้ายๆกันนะครับผมนี่คือตัวต้นแบบนะครับแล้วก็นี่ก็คือเป็นร่างพัฒนาต่อจากร่างนี้แหละมั้งผมว่านะนี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ไหนๆก็แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเปรียบเทียบกับเจ้างานตัวนี้ด้วยนะครับผมก็คืองานเนก้านั่นเองเนก้าก็อตซิลล่า1984 1985นะครับผมซึ่งผมก็เคยรีวิวไปแล้วในช่องเหมือนกันนะครับผมนะอ่ะก็ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันแบบนี้นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าตัวงาน soft เนี่ยจะมีลักษณะตัวงานที่ใหญ่กว่านะครับทุกคนนะใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะงานอันนี้จะตัวเล็กกว่าแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเนก้าเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันคีบข้างหลังยังไม่เป็นแข็งๆแบบนี้นะครับจะเป็นซีรีส์แบบที่เป็นยางอ่อนๆแบบนี้อยู่นะครับแต่ว่าการออกแบบอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันอยู่นะแต่ว่ามันก็ต้องแยกกันนะเพราะว่ามันเป็นงาน soft vinyl กับงาน action figure นะครับทุกคนนะนี่เป็นไงก็ถ้ามาเทียบกันก็ผมนะถ้าพูดตรงๆนะถ้ามีค่ายไหนคือค่ายของเล่นทำตัวงานมาอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นในรูปแบบ action figure แบบเนี้ยและเป็นตัวงานแบบเนี้ยผมว่าโคตรชอบเลยนะครับแต่ต้องเราดูต่อไปนะว่า HS Monster Art แบบนี้จะทำออกมาหรือเปล่านะทุกคนนี่จะมีประมาณนี้นะครับผมโหชอบนะผมชอบจริงๆเลยนะนี่เอามาเปรียบเทียบกันนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะก็ขนาดก็แตกต่างกันอยู่นะแต่ว่าหน้าตาเป็นไงหน้าตาผมว่าก็คล้ายๆกัน เห็นนะ คล้ายๆกันนะครับไม่ได้หนีห่างกันมากนะครับผม template เดียวกันแหละ ประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยอึ๊บโฟกัสหน่อยสิ โชะ นี่ก็จะมีประมาณนี้ นะครับผม Godzilla 1984 เฮ้ยเป็นอารมณ์แบบ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร Hello B1 Hello B2 ว่าเป็นละครเฉยเลยนะครับผมอะไรวะนะครับผมก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้า Godzilla 1984 1985 The Return of Godzilla ตัวนี้นะครับผมในงาน Soft Vinyl หรือว่า MFS Movie Monster Series นั่นเองนะครับผมก็จะมารีวิวไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะ เล็กๆสั้นๆง่ายๆนะครับผมนะตอนนี้ผมก็มี2ตัวแล้วนะครับผมในอนาคตก็คงจะมีเพิ่มมาอีกสักตัวหนึ่งนะครับผมใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนหรืออยากจะเห็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับตอนนี้มี2ตัวแล้วนะ นี่แล้วก็ตัวที่3ก็คือตรงนี้นะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวอะไรอีกนั้นก็รอติดตามกันต่อไปได้ในอนาคตเลยนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ นี่เป็น1 2 3เอ้ยมันต้องอยู่อย่างงี้ดินี่ตามยุคสมัยนะข้างหลังนี้มันต้องเอาเป็นแบบยุคแบบมิลเลนเนียมแล้วนะครับตรงนี้นะโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย